ห้าวิธีการใช้ เอ ไอ สร้างรายได้ที่ทำง่ายทำได้ไม่มีต้นทุนค่ะหนึ่งเลยค่ะ สร้างรายได้บน Instagram ไอ จี นะคะ หรือว่า Facebook ค่ะ ด้วยวิธีการสร้างคอนเทนต์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับนั้นๆนะคะ โดยใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในการ generate ภาพ หรือว่าคิดคอนเทนต์ให้นั่นเองค่ะสองเลยค่ะ เขียนหนังสือด้วย เอ ไอ นั่นเองนะคะ เวลาเราจะเขียนหนังสือโดยเฉพาะ e-book นะคะ หรือว่าหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยในการเขียนหนังสือทั้งเล่มได้เลยนะคะสามค่ะ สร้างบล็อกด้วย เอ ไอ ค่ะ หรือว่าเราเป็นบล็อกเกอร์นั่นเองนะคะ มีอาชีพนักเขียนค่ะที่เขียนข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นเมืองไทยก็ Blockdit นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ เราก็สร้างรายได้ได้จากการสร้างบล็อกนั่นเองค่ะสี่ค่ะ เริ่มทำช่อง YouTube หรือว่า TikTok แบบไม่ต้องออกกล้องค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำวิดีโอนะคะ motivation ต่างๆ วิดีโอคำคมนะคะ หรือว่าวิดีโอ how to บางอย่างนั่นเองค่ะ สามารถใช้ เอ ไอ ช่วยในการตัดต่อนำเสนอวิดีโอได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ห้า ค่ะ ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ในการทำ Affiliate Marketing ค่ะ หลายๆคนรู้จักกันเป็นตะกร้านะคะ รับค่าคอมมิชชั่นค่ะ ในบล็อกนะคะ หรือว่าทำวิดีโอ หรือว่าทำเพจทำช่องใดๆก็ตาม เราสามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในการช่วยเหลือเรื่องการทำ Affiliate ได้ค่ะ